ก็แนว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  จะเอ๋ เบิ่งเบิ่ง ก็เอ๋ยกอไก่ สวัสดีค่ะทุกคน น้องมานามาตามาเรียนรู้เอ๋ยกอไก่วันที่สองแล้วเด้อจ้า มาเรียนน้ำนาหน้าเด้อจ้า ขอไข่อยู่ในเล้า ขอไข่อยู่ในเราขอขวดของเราก็ตายเข้านาขอคนขึงขัง ข้างฟ้าของงูใจกล้าอาจารย์ใช้ดีเอาลูกมาแล้ว ตั้งใจเรียนมือที่สองเด้อพี่น้อง <laughs> เข้าโรงเรียนมือที่สองเนี่ย พี่พี่น้องถามว่าภาษาอย่างภาษาบาลีพี่น้อง <laughs> เต้าตาหุนหันเนี่ยบอกว่าออกกันเลยเออ ขอโทษนะเด้อจ้ามื้อนี้มืดเพราะว่าอยู่ในบ้านเด้อจ้ามันเลยมืดจ้า ข้างนอกฝนจ้า เลยอยู่ในบ้านเปิดไฟก็ได้แค่นี้จ้า มันมืดขอโทษขออภัยลุงป้าพ่อแม่นาอาเด้อจ้า มาซ้ำเผากลางใบ เออเอาลูกเอาลงไปลงไป <laughs> หูตากันเลย
ตาโตติ
ตาโต้เลยว่าบ่ออกคือพี่น้องได้ยินบ่ตาโต้เลยแต่ว่าว่าชัดว่าบ่ออกนะ
ตาใหม่ดิรีใหม่ดิ
ทำไมทำไม หนีซอโซลามทีย่อกระเชอคู่กันเอาคราวนี้ไม่เรียนแล้วเต้นโชว์
อย่าเห็นอย่าง พูดจายัง
รู้ใจยัง
ตาโต
เออพี่น้องได้ยินบ่ คือจ้า
ภาษาอะไรเนี่ย พูดจักด้วยพี่น้องไทยก็
แม่มากวน เออ
นั่งเป็นท่านผู้ชม
อืม ชูนะ ว่า ลุงป้าบอกพ่อนี่ว่าให้พาน้องเห็นที่คู่มือ เพราะว่าเขาที่ฮัดเมาไปนำเออเพราะว่าเห็นแล้วแล้วก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเบิ่งสุดพะแนพี่น้องไงเกิด <laughs> ฮัดอิงติง เอาเอา เอาพาลูกว่าเอาแม่วันนี้ เอา เอาเร็วเร็วเร็ว อืมเอาพี่น้องมาเบิ่งแม่มัน อยากอายเอามันคือดีดมาหมดอ่ะ <laughs> ได้พอเห็นไหนก่อน
ขอขวด
ของเราขอควายเข้านาพี่น้องมันสนใจเลยพ่อแม่เรา
ขอละครัง
ข้างฟ้างองูใจกล้า ใส่ผ้าเราอยู่ลาผ้าพยอม
พ่อพ่อพ่อมั่วแล้วพ่อนะ
โอ้
ฮักฮักก็ฮอดชอเชิง
บ่ พ่อลอง
<laughs>
เออ
จ้ายัง
นี่ไปกันใหญ่แล้วพี่น้องวันนี้
มันภาษาอะไรไม่รู้นี่ ทอทหารอดทน ทอทงคนนิยม เนาะบอใบไม้ทับถมปอปาตากลมพอพึ่งทำรังพอฝาทนทาน มันหนวกหูมันอัดหูพี่น้องคนมาให้แม่เว้า
เนี่ย โอ้
อันนั้นเห็นปะ
เออ
อ๋ออุดหูไว้หนวกหูสิลูก อ่ะแม่ไม่กวนแล้วนะโอ้ขี้เดียดเด้ส่งตัวนี้
แม่แม่ นั่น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  อืม เอา คนมึนนี่ เอาเอา <laughs> เอาเอาเอาให้ได้วะเนี่ย เฮ็ดหยัง ทำได้ ทำอะไรมันน่า ทำอะไรมันน่าเอ้ย จะกวนแม่จะแม่แม่แม่นอนยังแมง มันนำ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 แน่ ผมมันกำลังเริ่มหลายเลยพี่น้องแต่อันผมเส้นน้อย ผมแบบผมแดงไหมผมบ่ดำ เอาเอาเอา ติงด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 ิง ถึงแนวเพิ่นก็ได้ เอาเอา เอาเอาเพิ่นหยอกกับแมวเพิ่น ระวังเด้อ พ่อใจพ่อใจได้กวนแม่เอ้ย มันหยอกกับแมว หนังตึงตาตึง อืมว่าดีๆว่าดีๆ <laughs> คือว่าแนวนี้วะดี พูดดีๆลูกพูดดีๆ หนึ่ง สองสาม หนึ่งสามประธานพี่น้อง เจ็ดแปด เก้าสิบเมื่อกี้นี่ตามมัน กลับกลับกลับอืมลูกเป็ดกลับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม สาม มันสอนเพิ่นนับเลขหนึ่งสองสามพี่น้อง ให้ยังดูกันนะให้ยัง ตั้งใจตั้งใจ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า น้องคำหน้ากำลังหัดพูดเด้อจ้า ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อจ้าสวัสดีจ้า หักลุงป้าทุกคนเด้อจ้า